สวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ ก็ พอดี ขับรถในบริเวณแถวเนี้ยตามทุ่งหลอกทุ่งนาเนี่ยผมเห็นถนนนี่สูงมากเลยแต่ท้องท้องร่องท้องนานี่ต่ำมาก นะฮะ ยังไงคือน้ำที่นี่ท่วมประจำนะ
ไม่ใช่ท่วมประจำวันนาจะถามเรื่องข้าวกับอยุธยากับประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ครับผม
อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ จากที่ผมมาอยู่อยุธยาเนี่ยนะครับก็จะเรียนท่านผู้ชมเพิ่งได้ความรู้ คือผมเนี่ยเป็นคนนครนายกประจินมันจะมีที่ลุ่มน้ำนครนายกเนี่ยจะมีที่ดอนก็คือตั้งแต่ใต้เขื่อนมานาเนี่ยจะเป็น
อืม
step นาเนี่ยจะมีชายเขา
ครับ
step แล้วก็มีนาลึกนาต่ำไปเรื่อยๆ ก็ได้เข้าใจภูมิประเทศของจังหวัดนครนายกและประจิน
ครับ
แต่พอมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยผมมาตื่นเต้นมาก กับ เรื่องข้าวพันธุ์สูงที่สุดในโลก ที่อำเภอมหาราช
อืม
ก็เลยนั่งกลับไปคิดว่า สมัยอโยธยาศรีรามเทพนครหรือกรุงศรีอยุธยา ทำไมมีเรือสำเภาไปอยู่ กลางทุ่งกลางทางลพบุรีสระบุรีก็บ้านสำเภาสำเภา ก็เลยมาพบ ความจริงก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ที่น้ำท่วมอยุธยา
อืม
พอน้ำท่วมอยุธยาเราก็ นั่งกลับไปว่าเอ๊ะ ปีห้าสี่นี่น้ำมหาหันตภัยและสมัยอยุธยาเขาอยู่กันยังไงก็เนื่องจากว่าเป็นพระพุทธเทศบรรยายบนเรือมาตลอดก็จะเห็นสถิติความสูงของศาลาวัด บ้านคน ทรงไทยแบบโบราณ จะสูงจากพื้นเฉลี่ยเนี่ยสองเมตรห้าสิบถึงสามเมตร ก็เลยมาเข้าใจว่าอ๋อนี่คือแหละกรุงศรีอยุธยาราชธานีเก่าของเราซึ่ง ก็มานั่งนึกอีก ภูมิประเทศวันนี้ เมื่อร้อยกว่าปีไม่มีถนน
อืม
ไม่มีถนนข้างน้ำ
ครับ
การสัญจรทางเรือและก็มาเข้าใจอีกนิดว่าปิงวังยมน่านไหลลงมาที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วเนี่ยน้ำเนี่ย เออล้นถนนนะครับ มันไปไหนนะครับ ก็ไปพร้อมกันหมดแล้วครับเป็นแผ่หน้ากระดาน
อืม
งั้นตั้งแต่ใต้นครสวรรค์มาชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานี ดังนั้นผมได้เข้าใจบริบทว่าการเข้ามาค้าขายของชาวต่างประเทศที่เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีแล้วก็มาซื้อสินค้าและก็การเชื่อมโยงทำไมอยุธยายิ่งใหญ่ ก็เกิดจากการเดินทางทางน้ำและน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการขนส่งสินค้าจากทางเหนือ
ครับ
ต้องเข้าใจว่าเป็นการเดินทางที่เร็ว และตรงที่สุด
อืม
นะครับมานาต้องเข้าใจว่าในบันทึกเลยครับช้างเดินจากอยุธยาไปถึงเชียงใหม่เนี่ยครึ่งปีนะครับ
โอ้ หกเดือนเลย
รัชกาลที่ห้าเสด็จประพาส แค่ไปนครสวรรค์เนี่ยเป็นเดือนๆนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้สมัยอยุธยาก็เลยมีเรื่องบริบทความเป็นอยู่ภูมิสถานและก็ภูมิสถาปัตย์และก็ภูมิปัญญาว่าคนอยุธยาอยู่ยังไงผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วว่า ปราสาทราชวังนั้นเป็นที่ พักอาศัยของพระมหากษัตริย์ส่วนศาลาวัดจะสูงใหญ่โตนั้นเพราะฉะนั้นสถิติของศาลาเก่าๆนั้นก็จะเป็นสถิติของน้ำท่วมนี่พอน้ำท่วมว่าคนอยุธยาอยู่อย่างไรก็ไปศึกษา ระบบเจ้านายนะครับเจ้านายก็คือพระราชปราสาทราชวังส่วนเจ้านายเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ท่านก็จะปลูกด้วยไม้ ไม้ที่เป็นทรงไทยเอาแล้วกัน
ครับ
เป็นมุนวัดส่วนไพร่ทาสก็อยู่ด้วยไม้ไผ่ แล้วก็เป็นกระท่อมเป็นกระต๊อบแล้วกันอยู่กันอย่างง่ายและก็สำคัญอยู่แพตอนนี้ก็มากลับดูว่าอยุธยานี่ไม่มีศูนย์รวมไม้และกอไผ่ แล้วก็มานั่งนึกถึงคำขวัญที่ นักประวัติศาสตร์ตั้งไว้ราชทานอู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวีคนดีสักอย่างก็มานึกถึงว่าข้าว เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สะท้อนให้เห็นคือข้าวที่อำเภอมหาราชเดี๋ยวช่วงนี้ ผมมาพบกับท่านประธานสภาเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดี๋ยวจะให้ประธานสิงห์ชัยคุยต่อจากผมดังนั้นผมมาเจอข้าวสูงห้าเมตรครับมีบันทึกไว้เลยนะครับ แล้วก็สถิติของน้ำท่วมดังนั้นเนี่ยปีห้าสี่นะครับมานาครับที่ผมนั่งตรงนี้น้ำสูงสองเมตรแปดสิบ สรุปว่าสมัยอยุธยาเนี่ย
โอ้
เราไม่มี ถนน น้ำก็เอ่อล้นตลิ่งข้างหลังผมนั่นคือแม่น้ำลพบุรีดังนั้นบ้านใต้ถุนสูงวิถีชีวิตแม้กระทั่งพันธุ์ข้าวผมว่าอยุธยาเนี่ยเป็นแหล่งเดียวก็มีไม่กี่จังหวัดมีจังหวัดประจินอยุธยาและก็ทางภาคใต้บางจังหวัด ซึ่งยังอนุรักษ์พันธุ์ข้าวโบราณนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวที่ปู่ย่าตายายแล้วก็มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทอง กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงเสวยข้าวพันธุ์อยุธยาแล้ววันนี้ก็ยังคุยกันว่าเรื่องของทุ่ง นะครับมีทุ่งทะเลมหาราชทุ่งหันตราทุ่งบางปะหันทุ่งบางบานทุ่งเสนาเราเนี่ยนะครับเป็นที่ ปลูกข้าวฟางลอยคือฟางมันจะลอยน้ำเนี่ยไม่ได้ท่วมพึบนะครับ ท่านผู้ชมเขาก็จะมางเขาสูงห้าเซนสิบเซนยี่สิบเซนแล้วก็ไหลระดับ ขังแล้วก็ไหลลงไปปทุมธานีก็เรียนว่าถนนวันนี้เนี่ยมาเกิดขึ้นหลังจากเราสร้างเขื่อนเจ้าพระยาและก็มีการบันทึกไว้มากมายว่าอยุธยายามน้ำหลากนี่น้ำท่วม ดังนั้นไม่มีถนนฮิวมัสคือน้ำสีแดงๆเนี่ยก็จะลงบาตรงนั้นนำปุ๋ยและแร่ธาตุจากธรรมชาติลงมางั้นคนอยุธยาไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยยามหน้าแล้งก็ปล่อยวัวปล่อยควายไปขี้ใส่แต่ข้าวอุดมสมบูรณ์และข้าวพันธุ์นั้นก็ยังอนุรักษ์ไว้ก็จะเห็นว่าการเดินทางคมนาคมและมีประวัติศาสตร์ทำไมบุรพมหากษัตริย์ต้องเสด็จที่พระพุทธบาท ทรงไปประพาสออกไปพัก ทำไม สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงไปสร้าง เมือง ราชธานีที่ลพบุรีก็เป็นที่พักผ่อน แม้กระทั่งยามหน้าแล้งผมเคยคุยกับผู้สูงอายุแล้วบอกหน้าแล้งของอยุธยาแต่เอิมเนี่ยมองไปลิบลิ่วในทุ่งนาไม่มีต้นไม้เลย บางกลุ่มต้นไม้ตายหมด ดังนั้นก็เกิดทุ่ง
ครับ
ทุ่งของอยุธยา
อืม
พอหลังจากอยุธยาเราเปลี่ยนแปลงกรุงเทพก็เหมือนกันกรุงเทพก็ยังมีทุ่งนานะครับมีทุ่งพญาไททุ่งรังสิตทุ่งบางกะปิ แล้วก็ บริบทวันนี้ ถ้าเราหลับตาย้อนไปไม่ว่าอ่านเอกสารของชาวต่างประเทศจะเห็นว่าคนอยุธยานั้นอยู่ลอยน้ำ และก็ชาวบ้านที่อยู่รอบกรุงศรีอยุธยาหรือนอกกำแพงเมืองเนี่ยนะครับเขาอยู่แพแพก็คือไม้ไผ่ที่เราเรียกว่าเขาจะมีคนมาล่องไม้มาจากนครสวรรค์ทำไม้ไผ่เป็นลำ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 ส่วนไม้สักเนี่ยเอามาใช้สร้างวัดสร้างปราสาทสร้างราชวังและบ้านเจ้านายส่วนชาวบ้านยังอยู่ชาวแพทำไม้ไผ่
อืม
แล้วก็มาคุยอีกนิดนึงอยุธยาเราใช้หลังคาเลยในสมัยอยุธยา หลังคาจาก
ครับ
จากมาจากไหนครับ
จากมาจาก
ต้องมาจากชายทะเล
ชายทะเล
แฝกมาจากไหนครับ
อืม
แฝกมาจากนั่นแหละครับเชิงเขาเชิงดอยนครนายกปราจีนบุรีสระบุรีโคราชแล้วก็ที่ชายเขาชัยนาทดังนั้นจะเรียนท่านผู้ชมว่า อุปกรณ์ความวิถีความเป็นอยู่ของอยุธยานั้นเนี่ย เป็นศูนย์รวมการค้าพาณิชย์วิถีชีวิตแม้กระทั่งไม้หลากหลายที่มาปลูกบ้านปลูกช่องก็มาจาก ทั่วสารทิศของประเทศไทยและไม่ทั้งการเดินทางแม้กระทั่งไม้สร้างเรือครับไม้ตะเคียนไม้สักก็นำมาจากภาคเหนือดังนั้นวิถีชีวิตของคนอยุธยามีบันทึกไว้เลยชีวิตลอยน้ำดังนั้น วิถีชีวิตของคนอยุธยาดั้งเดิมก็มีสองแบบคือบ้านใต้ถุนสูงข้าวพันยาวซึ่งเดี๋ยวให้ประธานสิงห์เล่าให้ท่านฟังกับอีกอาชีพหนึ่งครับ
อืม
อาชีพประมง
อาชีพประมง
และถนอมอาหาร
ครับ
ประมงคือทำอะไรครับเขาจะทำใต้ถุนบ้านเนี่ยครับจะเอาแหเอาดางเอาตะข่ายกักไว้พอน้ำลงเนี่ยนะครับก็จับปลา ทำปลาอะไรครับปลาล้าปลาดูปลาเจ้า นะครับเป็นสูตรอยุธยาก็ไม่เหมือนอีสาน ถนอมอาหารครับและสำคัญครับปลาแห้ง ปลาแห้งเนี่ยนะครับต้มโคล้ง ต้มปลาแห้งต้มหัวปลาแกงต่างๆเนี่ยซึ่งเมนูอาหารเดี๋ยวมาคุยกันต่อใน อี พี ต่อไปแต่ว่าผมจะบอกว่านั่นแหละคือวิถีชาวอยุธยาที่บุรพมหากษัตริย์ทรงโปรดที่เสวยปลาตะเพียนปลาม้าปลาเทโพปลาหลากหลายในลุ่มน้ำเจ้าพระยางั้นอยุธยาปลาจะออกไปสู่ทุ่งไปกินใบคงใบข้าวงั้นความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่อยุธยามีบันทึกไว้เลยครับก่อนหลังจากสร้างเขื่อนแหล่งจับปลาที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่ทะเลมหาราชเพราะปลาเขาขึ้นไปผสมพันธุ์ไปกิน ธัญพืชในทุ่งนาแล้วก็มีการทำโพงพางดักเป็นเป็นอุตสาหกรรมครับอุตสาหกรรมทำปลาแห้ง
ครับ
ปลาตากแดดน้ำปลาร้าและก็น้ำปลา นี่คือการถนอมอาหารและวิถีชีวิตข้าวเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ก็เป็นของไพร่ทาสสังกัดมูลนายเสร็จแล้วส่วนหนึ่งข้าวจะต้องมาส่ง กรุงศรีอยุธยามีฉางหลวง ฉางหลวงในที่นี้หมายถึงข้าวที่อยู่ในระบบศักดินาหมายถึงว่าบูรพมหากษัตริย์ทรงพระราชทานที่ดินให้กับเจ้านายและก็นายทหารนายพลเจ้าพญาทั้งหลายมีสังกัด นาตามศักดินาเมื่อทำนาแล้วส่วนหนึ่งก็ต้องเสียภาษีก็คือมาถวายมาส่งให้พญาพระคลังพญาพระคลังก็ส่งข้าวขายไปทั่วโลกส่วนการกินข้าวของคนอยุธยานั้นเนี่ยนอกจากข้าวสีแล้วเนี่ยเปลือกข้าวเนี่ยครับ ข้าวเปลือกเปลือกข้าวจะต้องมีส่วนหนึ่งเอา นี่สำคัญมากเปลือกข้าวจะต้องเอาไปผสมกับการทำอิฐ อิฐเนี่ยนะครับตักหน้าดินเอาดินแดงไหลมาแล้วเนี่ยนะ
อืม ครับ
พอหน้าแล้งปุ๊บ ข้าวก็เปื่อยไปก็ไปเอาจอบขุดดินเอาดินมาทำอิฐอิฐนั้นเนี่ยเผาอย่างเดียวไม่ได้ครับจะต้องใช้แกลบ ก็มีโรงสีข้าวตามหมู่บ้านแกลบต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งไปผสมส่วนหนึ่งแกลบก็เผาอิฐครับเขาใช้เรียงอิฐแบบโบราณเพื่อ อิฐตากแดดแห้งแล้วเนาะ เดือนอ้ายเอางี้กันเดือนสิบสองลอยกระทงน้ำรี่ไหลลงมีประเพณีโบราณเรียกประเพณีไล่น้ำเสร็จแล้วก็สีข้าวสีข้าวแล้วก็ทำอิฐกันเดือนสองเดือนสามเดือนสี่พอเดือนห้าหลังสงกรานต์ก็เฉลิมฉลองนั่นนั้นพื้นดินก็แห้งก็นำอิฐไปสร้างวัดดังนั้นการทำนาปีละครั้ง การถนอมอาหารปลาเห็นไหมครับหน้าแล้งเนี่ยหลังจากเดือนสิบสองน้ำลงเนี่ย ก็ถนอมอาหารเก็บปลาไว้ส่วนหนึ่งก็ปลาอยู่ในในบ่อพัก นั่นนะครับเป็นการถนอมอาหารแล้วหน้าแล้งทำอะไรครับก็ปลูกพริก ก็กลับมาอีกเรื่องเกลือเกลืออยุธยาไม่มีครับ เอาจากเอาเกลือ
จากไหนฮะ
ทะเลแหละครับเพชรบุรีสมุทรสาครลงท้ายด้วยสมุทรทั้งหลายขึ้นมาก็มาเอาข้าวไปกิน
อ๋อ ครับ
คนภาคใต้เหมือนกันมีบันทึกไว้เลยปัตตานีมาลายูอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ จีนญี่ปุ่นมาซื้อข้าวเราครับ มา
อืม
ยามหน้าน้ำนี่ลมมรสุมมันเข้า เข้ามาก็ลอยลำมาเลยอาจจะนี่ไม่ได้ตามแม่น้ำเจ้าพระยาลัดทุ่งมาเลยลัดปทุมธานีวิ่งกลางน้ำมามาถึงก็มาจอดที่วัด ก็เอาสินค้าสินค้าระหว่างหน้าน้ำว่าได้อะไรสมุนไพรฝางหนังสัตว์ ข้าวต่างๆก็ล่องมาที่อยุธยา มารวมกันค้าขายอยุธยาจึงเจริญเติบโตมันวิถีชีวิตของคนอยุธยาตามที่ คำขวัญจังหวัดอู่ข้าวอู่น้ำเนี่ยแหละครับอยุธยาเขาอยู่กันอย่างนั้นงั้นคนอยุธยาเขาอยู่กับน้ำกับน้ำท่วมก็มีอย่างเดียวหลวงปู่หลวงตาพระเกจิที่ลอยน้ำอยู่กุฏิท่านก็มีคาถาอาคมวิปัสสนาไม่ได้ไปไหนนี่มันเดินธุดงค์ไปไหนไม่ได้ ก็อยู่บนกุฏิก็อย่างหลวงพ่อจงอยู่ที่วัดหน้าต่างนอกหลวงปู่อาจารย์เฮงไพวันหลวงปู่ดูหรือพระเถรานุเถระต่างๆท่านก็ใช้กสิณนี่แหละครับมีเตโชกสิณต่างๆ
อืม แสแสดงว่าคนคนโบราณคนสมัยก่อนเนี่ยคือการเดินทางคือใช้เรือเป็นหลักใช่ไหมอาจารย์
เรือเพราะว่าภูมิประเทศน้ำท่วมไงฮะน้ำท่วมแต่น้ำท่วมเขาไม่ได้ทิ้งบ้านทิ้งเมืองเขาก็มีอาชีพ
อ๋อ ครับ
ยามหน้าน้ำหาปลายามหน้าแล้งทำข้าวยามหน้าแล้งเผาอิฐ เสร็จแล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งออกไปจับช้าง
อืม ครับ
ควายเคยก็เลี้ยงไม่ได้นะอยุธยาต้องอยู่ตามโคกโคกมันจะมีสักกี่โคกล่ะ
ฮะ
ส่วนใหญ่ก็มีโคกช้างโคกม้าบ้านม้าส่วนหนึ่งก็ไปเลี้ยงในที่ดอนที่ดอนก็เนี่ย
ครับ
นครนายกสระบุรีหินกอง
อืม
ไปเลี้ยงแล้วก็ตัดสมุนไพรตัดหวายเอาด้ามจอบ นะครับแล้วก็มาถลุงนั้นวิถีชีวิตของคนอยุธยาเรียนว่าเป็นเมืองน้ำน้ำเป็น ตัวกำหนดวิถีชีวิตการกินการนอนการเดินการอยู่แพการมารยาทการนั่ง
ครับ
การนอนด้วยนะ
ครับ
จำว่าเดินเยียบยับคนโบราณห้ามเดินพื้นเสียงดังเดินแรงอันนั้นเรื่องการนอนการกินก็คือ ยามหน้าหนาวทำฉางข้าว จับปลากินก็นวกลงงมไปดำน้ำก็จับกุ้งกินได้ปลาก็ อันนี้พูดดีเนาะคนอยุธยาก็ชอบพูดกันผมก็ไม่รู้เรียกสังฆวาสกินขี้เพราะเราไม่มีฐานไงฐานคือส้วม
อืม
ขี้ที่แพ้แล้วปลาสังฆวาสมากินเขาก็จับนี่แหละครับเป็นตำนานเป็นประวัติเล็กๆน้อยๆ แล้วปลาเหล่านี้ก็นี่คือวิถีชีวิตและศิลปวัฒนธรรมสิบสองเดือนเนี่ยอยู่มีบันทึกไว้เลยในพระราชประเพณีสิบสองเดือนก็เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับการทำพิธีพืชมงคล
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวต้องมาไถนาเหมือนกัน ออกมาทำแล้วก็
อืม
และท่านรักที่สุดก็คือปลาตะเพียนนะครับในสมัยพระเพทราชาห้ามประชาชน กินปลาตะเพียนงั้นปลาตะเพียนก็เลยเป็นตาปลาสัญลักษณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนข้าวพันธุ์สูงเนี่ยผมจะให้ท่านประธานสิงห์ชัยพูดเพราะว่ายังมีข้าวที่ทุ่งนามหาราชกว่า
อืม
สามหมื่น ไร่ยังอนุรักษ์ไว้ส่วนพื้นที่ต่างอื่นถูกควบคุมและ control ด้วยระบบถนนไม่ให้น้ำล้นออกมาตลิ่งมันก็เลยกลายเป็นน้ำท่วมมหันตภัยต่างๆอันนั้นก็เป็นเรื่องของการควบคุมชลประทานส่วนในกรุงเทพก็มีการขุดคลองแสนแสบคลองมหานาคคลองมหาสวัสดิ์คลองต่างๆแล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ห้าก็มีการ ทำ ทำเขื่อนแห่งแรกของประเทศไทยก็เขื่อนพระรามหกที่แม่น้ำป่าสักแล้วก็ดันน้ำไปก็เกิดคลองหนึ่งคลองสองคลองสาม อย่างที่ผมบอกนะครับพอรัชกาลที่หกสร้างเขื่อนก็มีการขุดคูน้ำมีระบบชลประทานขึ้นมา
ครับ
ก็มีการปลูกข้าวในทุ่งรังสิตช้างป่าก็ขยับขึ้นไปคนอยุธยากลับมาอยู่ก็
อืม
เกิด การสร้างบ้านแบบใหม่สร้างตึกสร้างอะไรธรรมดาคนอยุธยาเนี่ย ทุกบ้านต้องมีเรือแล้วก็สัญจรทางเรือแล้วก็
ครับ
มาสัญจรทางเรือแล้วคนอยุธยาเข้ากรุงเทพไปทางหนึ่งเรือเขียวเรือเมเรือแดงเรือสองชั้นกับรถไฟงั้นอยุธยามาเปลี่ยนในยุคร้อยปีเนี่ยครับงั้นผมวันนี้มาพูดในถึงว่าวิถีชีวิตของข้าวกับอยุธยาตามคำขวัญจังหวัดอู่ข้าวอู่น้ำดังนั้นวิถีชีวิตของคนอยุธยาเราต้องเข้าใจทำไมพระเจ้าอยู่หัวอยู่ปราสาทราชวัง ยกสูงลอยน้ำวัดก็หลังคาใหญ่ๆเสาใหญ่โตนั่นแหละสถิติน้ำท่วมน้ำท่วมเท่าไหนพายเรือระดับนั้นบ้านคนโบราณก็ใต้ถุนสูงเพราะอะไรใต้ถุนน้ำท่วมหมด
ครับ
นั้นวิถีชีวิตของคนอยุธยาอยู่กับน้ำครับน้ำทำให้เกิดสถาปัตยกรรมทำให้เกิดการปลูกบ้านทรงจั่วเป็นระบบระบายลมและสถิติของความสูงก็คือน้ำท่วมทุกปีและอาหารการกินของคนอยุธยาวันนี้ก็ต้องมากินกุ้งกินปลาก็เป็นวิถีชีวิตเพราะว่าอยุธยาเป็นศูนย์รวมของน้ำปลาจะมาผสมพันธุ์หลากหลายดังนั้นวันนี้มรดกทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนอกจากอยุธยามรดกโลกและวิถีชีวิตของคนอยุธยาวิถีแห่งลุ่มน้ำน้ำเป็นตัวก่อกำเนิดของวัฒนธรรมทำไมถึงจับช้างเดือนสามทำไมถึงทำประเพณีวัฒนธรรมซึ่งถ้าท่านบริสนชัยก็ทักเข้ามาในมานาสตูดิโอนะครับผมยินดีที่จะเล่าให้ฟังส่วน
อืม
อี พี ตรงนี้เน้นเรื่องข้าวครับเดี๋ยวไปพบกับประธานสิงห์ชัยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ